สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้ม กกอก โอ้ยนะครับ มาดูชิดนะ เพิ่นได้ของหลิ้นใหม่พี่น้อง บ่อยากเมือฮอดเฮือนบัดนี้ ได้ของหลิ้นใหม่เลยเนี่ย <laughs> ได้ของหลิ้นใหม่ บ่อยากเมือฮอดเฮือนบาดนี้ คุยเดี๋ยวไปก่อนเด้อ คุยกับแอดมินไปก่อนเด้อพี่น้องนะครับ บ่ได้มาเว้านำได้ ข้อยเฮ็ดงานนะ
เอ้า
เส้นนี้มันตรงร่อง
มันตรงร่องกลาง
เออ ตรงนี้ ตัวนี้ก็มันตรงสวนอยู่ อันนี้อันนี้มาอีกครั้งนี้ อันนี้ก็ปัก
ตัวนี้
ตอนนั้นมันดันให้มันชิดเลย
กรีดได้ไหนล่ะ
เอาแต่บ่บ้าง
ว่ากระจับมือหนึ่ง มือหนึ่งกระจับ หรือมือหนึ่งกระกรีด มือหนึ่งกระจับ
ไว้นี่
อ๋อ จังซั่นบ่
เออ
โอ้ย แต่ว่าบอกเนาะ
โอ้ย คือเข้าใจยากเลยเดี๋ยวนี้
เอา คือบ่ลงหรอวะ
นั่นละ อีก เดี๋ยวมันสี่เกียร์ห้าเกียร์เลย
เครื่องตัดผมมันอยู่ทางรถบ่พี่
ฮะ
เครื่องตัดผมทางรถบ่ รถตู้บ่
บ่แน่ใจเด้อ
เครื่องกล้องเครื่องตัดผมเอามา ไอ้ช่างเพิ่นเอาให้
เพิ่นเอามาให้เด้
สวย
เฮ้ย ข้อยเฮ็ดได้แล้ว
เออ นั่นน่ะ
เมื่อเฮือนเนี่ยบัดนี้เนาะ ได้ของ
ได้ของเล่นใหม่แล้ว
นี่
พอดี ไหน ห่างหลายบ่
ทั้งพี่เดี๋ยวมันติด ติด ลุงเบิ่งดู
มันเอียงว่ะ แล้วมันติดนี่
ถ้ามันเสมอกับส่วนนี้ก็โอเคแล้ว เสมอกับกระเบื้องแผ่นที่ถัดมาเนี่ย เจ้าก็ลูบเบิ่งเลยนี่ นี่ลูบหัวนี่
อ๋อ นี่เสมออยู่
ทางนี้เลย เออ มุมนั้นเสมอบ่ เสมอ ถ้ามันต่ำกว่าก็ใส่ได้ เพราะว่าเพื่อเอาปูนกาวลง
ปูนกาวเพื่อปูนกาว
เออ ถ้ามันต่ำลงก็ใส่ได้ ถ้ามันสูงยังเงื้องอยู่นั่น แสดงว่ามัน
บ่ได้
บ่ได้
ไปนี่
ถ้ามันดิกลงก็ได้อยู่
อันนี้ดิกลงอยู่นี่
ได้ ได้แบบนั้น
อันนี้สูงกว่านี่
บ่เป็นหยังดอก
อย่างนั้น
ขูดปูนออกอยู่ หาปูนออกแต่ว่าปูนมันกาวลง ปูนกาวลง ต่อไปเจ้า ฮะ ต่อไปเลยไหม
ปกติ
จะตัดไปเลย สิมาตก
มันบ่ได้เด้สิหัวหน้าตั้มเลย มันบ่ได้เด้สิ
ก็ตัดกระเบื้องไปเลย ก็ยังมาแต่ง ตัดกระเบื้องวางไปเลย
วัดไปเลยไหม
ตัดกระเบื้อง วัดกระเบื้องมาวางไปเรื่อยๆ พอยังละขูดออกอันนี้นะ
อ๋อ
ละขูดอีก มันละขูดอีกอยู่ บ่ทันแล้วเลยนะ อย่างนี้ขูดออกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเบิ่งลายพร้อมเด้อ ลายไก่ลายยาว
มันไปทางเดียว
เออ นั่นแหละ มันมีลายเส้น นอนเว้นมาติดๆ เป็นของเล่นใหม่สนุกเลยนะตรงนี้
พี่น้ำมนต์ พี่น้ำมนต์มาแล้ว
มาแล้วลูก ถามพี่น้ำมนต์ลูกว่าจะเจาะไม้พองใส่เชือกประมาณไหน เจาะไม้พองใส่เชือกประมาณไหน
อยู่ในถนน
เหรอ อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อ อยู่ถนน เดี๋ยวพี่น้ำมนต์มาลูก
แม่ไปบอกเลย
จ้ะ จ้ะ
อันนี้กระเบื้องเอียงเลย
หืม
เอียง
แล้วก็
ที่มันเอียง
เออ มันบ่ได้จับระดับคักปานนั้นเด้ เขาก็ได้
บ่ เพราะว่าเห็นบ่นี่ พอผมวัดน่ะ บ่ พอเอาปีนทางมาใส่อะ มันจะเป็นจังซี่ แต่ว่าถ้าใส่อีกทางหนึ่งอะ มันจะได้เป็นอีกแนวหนึ่งเด้ เนี่ย ถ้าจะใส่ทางเนี่ย มันจะเป็นอีกแนวหนึ่งเด้ เพราะว่ามันเอียง
ตาไม้
เพราะว่ามันเอียง เนี่ย ถ้าใส่ทางนี้เห็นบ่ มันจะได้ห่างพอดี
เออ ก็ใส่ตามลายนั่นล่ะ ก็วางไป
ตามลายที่เจ้าวัดว่านั่น
ก็วางไว้นั่นล่ะ วางไว้ตามนั่นล่ะ
เนี่ย อันนี้มันจะได้ห่างพอดี เพราะว่าเขาวัดทางนี้เห็นบ่ล่ะ เขาวัดทางนี้ตัดออกไง
เออ ก็ถึงก็
บัดนี้อะคือ
จะใส่ทางใดใส่ จะตัดทางใด จะใส่ทางใด
เห็นทางต่ำใส่ทางตัดทางนี้ซั่นดอกว่า คือวัดทางนี้มันจะมาตัดทางนี้จังซี่แหม ผมก็เลยงงอะนะ
นั่นละ เฮ็ดขวยวางเบิ่ง
ถ้าวางอีกทางหนึ่งมันจะได้งามพอดีเด้
ส่วนขาวมันน่ะบ่ต้องตัดเด้อ มัน
เบิ่งนี่ มันบ่ได้ บ่ติดทางมาเฮ็ดนี่ วางไป
เอียงก่อ
เส้นขาวน่ะมันต้องเป็นเวลานั่นน่ะ
เส้นขาวไว้ใส่
เอาไว้ทางในขาเลย มันขีดทั้งที่
ไอ้ลายเจ้าแผ่นนั้นน่ะ จะต้องเอาลายนั้นมาไว้ฝั่งนี้เด้ เอาลายทึบไปฝั่งนู้นเลย
บ่ อันนี้มันสลับกัน
เออ
เอาเส้นขาวไว้ดิหัวหน้า
แล้วเวลาเขาวัดอะ เอาเส้นขาวแทก แทกเข้าในนะ
เส้นขาวแทกเข้าใน
เออ
อันนี้เหรอ
เออ แล้วเอามาขีดทางนี้ก่อน
บ่ พูดถึงว่าบัดนี้พอเรากรีดปุ๊บมันสิเอียงไง ทางมันเอียงไง
พยายาม
พยายามนะ เอา โอเค ได้รับคำสั่งจากช่างแล้ว
ตัดไปอีกก็เลย เป็นเอา 2 มิลนี่ทาง
เอาทางนั้นละ
มันสิเป็นคือกันนี่ อันนี้ตอนแรกเขาก็ว่ามันเสมอแล้ว บ่พอพลิกข้างมันก็เลยเป็นจังซี่
อ๋อ
ที่จริงก็ต้องทาง
แต่แม่นเขาจะเอาแบบนั้นเนาะ เอาก็เสียงเอา เสียงเอา จะได้มองตรงมองเสียงเอานะ
ฮอดแล้ว มาบ้านนอกเอ้ย หันเสือหันสิงอะ
สวัสดีครับทุกๆ ท่านนะครับ บ่ได้เว้านำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงาน
เอ้า อันนี้มันคือบ่ออกอะ
แล้วก็เปิดอีกคู่
เอาซื่อร่องแม่นบ่
ฮะ
เอาซื่อร่องแม่นบ่ โอเค โอ้โอ้
โอ้
บ่ บ่ระวังเลยเนาะ มันคือบ่อยู่คือเก่า
ติดอยู่
บ่ว่าสิเมื่อกี้เตะมันเนาะ
ปลาทูกินบ้าง ของแซ่บอีสาน
เนี่ยหาทางมันแบบ
แปลก ทำอะไรครับ
ต้องที่ขยับกัน